เดี๋ยวลองดูตัวอย่างถัดไป zoetrope นะคะ อันนี้จะสังเกตได้ว่ามันจะมีอันนี้จะเป็นถาดหมุนอยู่แล้วก็ที่เราเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นภาพนิ่งแต่ว่าตัวรางเนี่ยมันจะหมุนไปเรื่อยๆส่วนช่องที่เราเห็นเนี่ยคือช่องตรงกลางเล็กๆอันตรงนี้มองผ่านกล้องมองผ่านช่องตรงกลางเล็กๆตรงนี้ไปนะคะ ก็จะสังเกตว่าพอเราหมุนเนี่ยพอเราหมุนตัวถาดเนี่ยด้วยความเร็วมากๆแล้วเนี่ยภาพเหล่านั้นก็จะรวมเข้าหากันทำให้เรามองเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวขึ้นมานะคะ ส่วนต่อไปนะคะ อันนี้จะคล้ายๆกับอันแรกคล้ายๆกับตัวโทรปแต่ว่าจะต่างกันนิดนึงคือจะมีการเอากระจกเข้ามาใช้ด้วย จะสังเกตว่าข้างๆนะคะจะเป็นภาพนิ่งแล้วพอหมุนขึ้นไปนะคะจะสะท้อนกับกระจกนะคะภาพนิ่งเหล่านั้นสะท้อนกระจกแล้วเกิดเห็นเป็นภาพของเด็กผู้หญิงกำลังกระโดดเชือกอยู่นะคะสังเกตว่าข้างๆเนี่ยเราจะมองไม่ค่อยชัดแต่ว่าพอเรารวมตำแหน่งมองไปที่จุดจุดเดียวแล้วเนี่ยจะเกิดเป็นภาพเคลื่อนไหวขึ้นมามองเห็นได้ชัดเจน หลังจากที่ เราได้ดูตัวอย่างไปแล้วเนี่ยคราวนี้เราจะลองเข้ามาดูตัวอย่างกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ กับบนโต๊ะนะคะถ้าใครคนไหนที่ยังไม่ได้ทดลองทำเดี๋ยวพอบรรยายเสร็จแล้วเนี่ยสนใจก็เข้ามาลองทำดูได้นะคะอันนั้นก็คือสมุดภาพเคลื่อนไหวนั่นเองซึ่งสมุดภาพเคลื่อนไหวอันนี้เนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งได้ว่า flip book นะคะ flip ก็คือการที่เรา ทำยังไงคะกรีดกระดาษนะคะอย่างนี้นะคะ ซึ่งแปลได้ความหมายตรงตัวเลยก็คือเป็นหนังสือที่ ดูได้จากการที่เรากรีดกระดาษเราจะมองเห็นภาพเคลื่อนไหวจากการกรีดกระดาษนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างกันอันนี้จะคล้ายๆกับที่เราทำเลยจะเป็นลูกบอลที่มีหนามนะคะซึ่งขยับเคลื่อนไหวตำแหน่งไปทีละนิดทีละนิดแล้วพอเราฟลิปขึ้นมาเราก็จะมองเห็นเป็นภาพเคลื่อนไหวขึ้นมานะคะโอเคหลังจากที่เราได้ดูตัวอย่างไปแล้วคราวนี้เราลองเข้ามาถึง วิธีการทำดูบ้างว่าวิธีการทำสมุดภาพเคลื่อนไหวเนี่ยถ้าเด็กๆเนี่ย กลับบ้านไปเด็กๆก็สามารถที่จะลองทำดูด้วยตัวเองได้นะคะก่อนอื่นเลยเนี่ยลองเข้ามาที่ ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนอุปกรณ์มีอะไรบ้างก็จะมีนะคะก็คืออย่างที่เรามีเห็นกันอยู่บนโต๊ะนี่ก็คือเป็นสมุดโน้ตนะคะที่ทางทีมงานได้ทำขึ้นแต่ว่าถ้าเด็กๆกลับบ้านไปแล้วเนี่ยอยากจะทำขึ้นมาบ้างเนี่ยอยากจะทำสมุดภาพขึ้นมาบ้างเนี่ยจะทำยังไงก็จะมีวิธีการก็คือเด็กๆสามารถตัดกระดาษนะคะให้เป็นแผ่นเท่าๆกันแล้วใช้คลิปหนีบกระดาษนะคะนำมาหนีบรวมกันไว้อย่างนี้ก็ได้ หรือถ้าใครที่คิดว่ากว่าจะตัดกระดาษเสร็จเหนื่อยไม่ไหวอาจจะไปตามร้านขายเครื่องเขียนดูก็ได้แล้วก็ลองดูว่าจะมีสมุดโน้ตเล่มเล็กๆนะคะสามารถเอามาใช้ในการทำสมุดภาพเคลื่อนไหวได้ด้วย อุปกรณ์ชิ้นต่อไป ขาดไม่ได้เลยไม่งั้นจะมีภาพขึ้นมาไม่ได้นะคะก็จะเป็นดินสอหรือว่าอาจจะเป็นปากกาอาจจะเป็นเมจิกอาจจะเป็นหมึกดำก็ได้ให้มีสีที่เข้มขึ้นหน่อยเพื่อที่เด็กๆเนี่ยจะได้มองเห็นเวลาที่วาดแผ่นถัดไปนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่เราจะเริ่มทำภาพเคลื่อนไหวเนี่ยสมุดภาพเคลื่อนไหวเนี่ยนะคะ ก่อนอื่นเลยพอเราได้อุปกรณ์ทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากในการทำงานก็คือการวางแผนการทำงานก่อนเราจะต้องลองดูว่า ในสมุดภาพเคลื่อนไหวของเราเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นในสมุดภาพเคลื่อนไหวอย่างตัวอย่างที่คุณครูเอามาให้ดูเนี่ยนะคะก็จะเป็นตัวอย่างของเรือเดินทะเลที่ เคลื่อนจากทางซ้ายไปทางขวานะคะก็นี่เป็นตัวอย่างแรกตัวอย่างถัดไปก็จะเป็นตัวอย่างของเมล็ดพืชเมล็ดเล็กๆที่โตขึ้นไปจนเป็นดอกไม้นะคะ มีตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งที่สำหรับเด็กที่โตหน่อยหรือว่าเด็กที่เก่งแล้วนะคะอยากจะทำอะไรที่ซับซ้อนเข้าไปอีกครูก็จะมีตัวอย่างของผีเสื้อนะคะที่บินแล้วก็ลองไปดื่มน้ำแล้วก็บินจากแก้วน้ำไปนะคะ หลังจากที่เราได้วางแผนการทำงานของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยขั้นต่อไปก็คือการลงมือทำนะคะ การที่เราจะทำสมุดภาพเคลื่อนไหวเนี่ยเราจะสังเกตว่าเวลาที่เราฟลิปสมุดภาพเนี่ยเราจะต้องจับไว้ที่สันหนังสือก่อนอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะวาดเนี่ยเวลาที่เราจะฟลิปดูเนี่ยถ้าเราไปจับถ้าเราไปวาดบริเวณข้างบนใกล้ๆสันหนังสือที่เราจะจับเนี่ยมันจะทำให้เรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราก็จะวาดตำแหน่งที่ต่ำลงมาหน่อยคือบริเวณนี้นะคะเพื่อให้ง่ายเวลาที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเห็นภาพวาดของเราเนี่ยเคลื่อนไหวไปได้ง่ายขึ้น ส่วนขั้นตอนต่อไป คราวนี้มาถึงขั้นตอนสำคัญเลยเวลาที่ เราวาดภาพขึ้นมาภาพหนึ่งแล้วหลังจากที่เราวางแผนงานแล้วนะคะว่าอย่างเมื่อกี้ของคุณครูนะคะจะวาดภาพเรือเนี่ยเคลื่อนจากทางด้านซ้ายไปทางด้านขวา เราก็ ถ้าเราวาดแผ่นแรกไปแล้วนะคะแผ่นแรกก็คือจะเป็นแผ่นที่อยู่ท้ายสุดของสมุดภาพของเราเพื่อที่ว่าเวลาที่เรา เปิดหน้าถัดไปขึ้นมานะคะเราจะได้ มองเห็นภาพเดิมที่มีอยู่นะคะอย่างนี้นะคะ เริ่มจากภาพแรกเลยคือจากภาพนี้เสร็จแล้วพอภาพต่อไปนะคะก็จะเป็น ภาพเรือที่อยู่ตรงนี้ค่อยๆเคลื่อนไปนะคะเดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างแต่ว่าหลักการง่ายๆที่ เด็กๆอาจจะสนใจนะคะว่าเวลาที่เรือเนี่ยจะเคลื่อนเร็วหรือช้าเนี่ยขึ้นอยู่กับอะไร ถ้าเรือเนี่ยเคลื่อนไป ในความเร็วที่ช้าเนี่ยก็จะต้องใช้แผ่นกระดาษเข้ามาเนี่ยที่เราจะวาดภาพเนี่ยก็จะต้องมีมากขึ้นแล้วก็ ตัวของ ระยะห่างระหว่างเรือแต่ละลำจากแผ่นแรกไปถึงแผ่นสุดท้ายเนี่ยอาจจะใกล้กันขึ้นมาหน่อยแต่ว่าถ้าเราอยากให้เรือเราเนี่ยไปเร็วๆเลยเนี่ยเราก็จะใช้ระยะห่างตรงนี้นะคะระหว่างแผ่นแรกแผ่นที่2แผ่นที่3แผ่นที่4เนี่ยห่างกันเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้ ภาพวาดนะคะจากจุด A ไปจนถึงจุด B เนี่ยก็จะใช้ภาพวาดที่น้อยกว่าเวลาที่เราเปิดดูนะคะภาพก็จะเคลื่อนไหวไปในความเร็วที่มากกว่าการที่เรามีภาพของเรือเนี่ยหลายๆแผ่นซ้อนๆกันในระยะทางที่ใกล้ๆกันนะคะส่วน จำนวนของภาพวาดเนี่ยจะเห็นได้อย่างที่อธิบายมาแล้วนะคะว่าจำนวนของภาพวาดเนี่ยจะมีผลที่สัมพันธ์ต่อความช้าเร็วในการสร้างภาพเคลื่อนไหวขึ้นมาแล้วก็ในการวาดภาพเคลื่อนไหวเนี่ยควรจะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของภาพเนี่ยนะคะทีละน้อยเพื่อที่จะให้สายตาของเราเนี่ยสังเกตเห็นความเคลื่อนไหวตรงนั้นถ้าเราเกิดจากโตจาก อันนี้เล็กๆขึ้นมานะคะจากต้นกล้าเล็กๆขึ้นมาเป็นดอกไม้เลยเนี่ยสายตาเราก็จะมองไม่ทันแต่ว่าถ้าเราให้เคลื่อนไหวทีละน้อยเนี่ยมันจะทำให้สายตาเราเข้าไปจับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ทัน หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่เราได้ วาดภาพทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นขั้นตอนการตกแต่งสีสันให้สวยงามนะคะ